สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวเป้กับผู้เข้ามาบ้านพี่น้องเอ้ยสิไปหนา สบายดียามแลงเด้อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้บ่าวเป้จนบ่ว่างเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้จับโทรศัพท์อัดคลิปตอนไปซื้อของที่ตลาดกับตาซาพี่น้องบ่าวเป้กับบางทีก็ซื้อเครื่องบ่เป็นเพราะว่าบ่าวเป้สิเฮ็ด ข้าวปุ้นแน่อิหยังแน่ผู้แคนแม่นะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเป้สิมาหนาสิออกไปผู้งูผู้ขายเกือเป็ดเกือไก่แล้วก็สิ หาหม้อหาถ้วยอีหยังอ้อไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวเป้ก็อยู่ที่เซโจนพี่น้องเอ้ย อยู่เซโจน กำลังสิเดินทางไปนา บ่าวเป้ก็เอารถเอารถพี่สาวมาครับพี่น้อง น้าสาวไม่ใช่พี่สาวน้าสาวเพิ่นให้เอารถมาครับเพราะว่ารถเพิ่นมีสองคันพี่น้องเอ้ย ว่ารถบ่าวเป้พังยังบ่ทันแปลง โอ้ยมีแต่เวทแต่งานพี่น้องเอ้ยบ่าวเป้จนบ่ว่างโจดเมื่อยเบิดมือข้าวยังบ่ได้กินพอปั้น ไปกินอยู่ผู้ เพิ่นน้าสาวเพิ่นพี่น้องแก่แก่ของบ่าวเป้เพิ่นก็บ่บ่สบายบ่าวเป้เลยซื้อแนวกินไปกินอยู่พุ่นเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้ สิไปให้ไปหนายามแลงมื้อนี้ก็ได้ ธรรมชาติสวยสดงดงามพี่น้องอยู่ที่เสนี่ก็ได้ พุ่นละไปพ่ออยู่หนาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องนุ่นน้องดอดน่ะอยู่หนาถ้าว่าสิเพิ่นเอายังเห็นสิว่า มาถ้วยเอาหม้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย เราไปพ่อกันอยู่เทงหนาพุ่นเด้อ ป้าพี่น้องเอ้ย ทางที่บ่าวเป้ดุดนะพี่น้องดุดแต่พร้อมกับดุดน้องอยู่หนาโคกนะเปิ้นเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าพ้นตก เมื่อตะเวนใกล้สิตกดิน เฉพาะมื้อนี้บ่าวเป้มาบ้านก็ออกมาหนานะเพราะว่า บ่าวเป้มาบอกเขาเจ้าผู้แคนบอกชาวบ้านนี่แหละพี่น้อง ไปโครงงานผู้แคนไปละ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาแล้วก็พี่น้องพี่น้องบอกแต่พี่น้องเองแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยทางจะมันเปื้อนแท้พี่น้องเอ้ย เป็นยังดีว่าหญ้าโป่งพี่น้องงามงาม ก่อนไม้ก็เคียวคุ้มอยู่ ขึ้นไปโน่นนี่ก็ฮอดหนาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปฮอดโน่นนี่ก็ได้ เสียงก็ลงโง่ตอนนี้พี่น้องบ่าวเป้ขึ้นมาฮอดตะพังหนากับพ่อโง่โดดพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ บ่าวเป้รู้สึกว่าดีใจหลายพี่น้องกันมาหนาแต่ละเทื่อเนี่ยแบบว่ารู้สึกแบบว่าโล่งแบบว่าโล่งโอ้แบบสบายพี่น้องเวลาไปไปให้ไปหนาไปเห็นธรรมชาติแบบภาพหมู่มันกว้างพี่น้องมันโล่งแบบว่าง่ายๆซะ โง่บ่าวเป้แหละพี่น้องนี่นะ โง่บ่าวเป้แหละพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันพูดซ้ำ เมื่อยเด้อ แล่นไปนั่นไปนี่เบิดมือ หลังจากการผูกแขนยอข้าวยอน้ำให้ ที่เหิน ปูนะพี่น้องไปใส่บาตรแล้วแล้วก็ได้บ่าวเป้ก็ไปตลาดต่อมื้อนี้นะ บ่ได้อยู่บ่ได้สาวเลย เจ็บคอกันยังบ่ทันหายเธอ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินละ ไล่ไล่ร่อน ข้ามละสิไล่โง่ผู้บัดนี้
สบายดีพี่น้อง
ป้า
สบายดีพี่น้อง
นุ่นเบิ่งเด้อ จะไปเอ็ดเลยนั่นน่ะ
เอ็ดโพ
ป้า น้องนุ่นเพิ่นไปเฮ็ดโฟมพี่น้องเอ้ยซียังซีเควะนุ่น
อืม
เอองามได้นุ่นเด้อ
ซีเคกับซีปะโลวา
โอ้ย
ซีเซอร์จะ ซีขี้เถ้า
จะสมๆสิเพิ่นพี่เลยยอมเพ้อ
โด
บ่ งามได้เด้อเด้อ นี่คือผู้สาวไล่โง่พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่บ้านนอกบ้านนาบ้านนี่แหละ
แน่
ไล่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  แม่ว่าสิจะเฮามาเอาหม้อบ่นุ่น โอ้ยเสียงโง่เสียงควายพี่น้องเอ้ยมันก็ลงโง่ก็ลงควายบรรยากาศยามแลง หญ้ากระโปงละ
แม่นบ่งู
ก็แม่นงูเห่าป้าสร้างเอ็ดนุ่น <laughs> ไม่ได้เห็นงูสองสามเดินลืมพี่น้องเอ้ย
โง่บ่ลองแบบพี่งูเห่า
เอาไล่ไล่ไล่ อ่ะเลยครับเดเอฟซีว่าบ่าวเป้บังคับให้น้องพูกโง่ว่าไปพี่น้องเอ้ย ย่านว่าโอ้น้องบ่าวเป้เป็นผู้สาวคือว่าเป็นตาหักแท้ ไล่โง่เข้าคอ งูทกซาต้อนั่นนั่น ตามาแล้วงูทกมาแล้วมันผู้ไล่โง่นะผู้ผู้ลงไปบุงผู้ ลงไปผู้อยู่พูนเอาขี้มันเพราะว่าใกล้สิฮอดยามให้ยามหนาแล้วพี่น้องเอ้ย ไล่ไล่นู่นไล่ ผู้สาวเล่งโง่เด้อพี่น้องสิเพิ่นออกมาเล่งโง่อยู่หนามื้อนี้ โง่หายังเลยจักโตนุ่น
หัวพี่น้องกี่งูจะต่อ
เพิ่นไปทางเหลือไปทางเหลือมา ผู้ เรื่องโง่ซาต้ออยู่เพิ่นกะ เฮ้ย ฮัลโหลเธอมันอยู่บ่เหรอพ่อผู้ บ่ซาต้อ อยู่ลุ่มผู้ นั่นนั่นเอออยู่ลักพุ่นพุ่นพุ่นอยู่ลัก ไล่ไปไล่ไป ไอ้ก็มีซ้ำนี่ล่ะ พ่อกับแม่ไอ้เป็นสาวนา บ่ได้จับปากกา จับแต่ขาดแต่ไทย สั้นหมอปลายอ้ายเฮียนบ่จมก็ย้อนว่างบอ้ายมันปันไป มีแต่ไปหน้าเลี้ยงควาย นอนฝ่าหน้ามูลพอ อ้ายอยากไปขอ ไปขอน้องแต่งงาน ค่าดองหลายล้าน อ้ายสิเอาหยังกิน ไอ้ก็มีซ้ำที่เจ้าเห็นไอ้ก็เป็นคนธรรมดา บ่มีโตโยต้า มีแต่รถเวฟจีน บ่มีแลนด์โรเวอร์ฮุนได มีแต่รถไถ ใจโจรวิน ให้อีตนอายคนติดดิน เพราะอายเป็นคนธรรมดา ดื้อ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 เจ็บคอได้พี่น้องเอ้ยห้องห้องกลืนกินธรรมชาตินะพี่น้องย่านว่ามันดีเจ็บคอได้พี่น้องตั้งแต่บ่าวเป้ขึ้นมาแต่บ้านเจ๊อำมาลานะพี่น้องบ่าวเป้เจ็บคอยังบ่ทันเศร้าเลย
ลายเอ้ยหนู ลายเอ้ย
เอาพวกแรกแล้วบ้านเนี่ย
นั่นยังงูเฮาโฉง
ฮัลโหล
งูเฮาเงี้ย
เร็วเร็วเร็วรอรออะไรมา
ลายหมาด้วยตุ๊ก
บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ย เย็นสบายเย็นสบายชาวนา เย็นสบายเย็นสบายชาวนา เฮาเป็นลูกชาวนา แบกการการถ่ายและไล่ควายลงทง
ได้อยู่แล้วนะ
หากินตามป่าตามดง หากินตามป่าตามดง เอ้า ได้ได้มันลูกได้ได้วันนี้นะ เอฟซีซีลักไล่แล้ววันนี้นะ ไล่มาไล่มา ยังตัวดึงพี่น้องมาทันโพ นุ่นได้บ่บ่ใหญ่เฮาจะต้มน้ำกระปุ้นได้
ผู้ให้แม่
ผู้อันจาดนี่เพียงก็ซื้อเปลือบื้นให้พากันเก็บเม่นล่างเพื่อซอยการล่างถ้วยเทพเบิดอนามัยจนเบิด ซอยกันเพราะว่ามันจ้อๆเข้าหมาเลย อ้าวผู้ผู้นั่นวะ
ด้วยเหรอ
วันจันทร์นี่ผู้บื้นนี่พากันเก็บเม่นเหินอันนั้นข้าเจ้าก็โบกแล้วแหละ พักอีหุ่มก็แก้เมื่อไรพี่น้องเลย คุณนะ ตุบปะผู้ ปะปะไปหาผู้แบ่เห่าผู้แบ่เกอเป็ดเกอไก่
มาแล้วบอก
แบ่กันยังไม่ทันหมาแต่ละเธอป้าเป็ดป้าแบ่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่แบ่เป็นมาแล้วนี่นะ
แม่
เนาะ
เสยหนุนเป็นซีเบอร์
สีละติดเสื้อมัน
สีโอ้
อ้าวอ้าวช่วยแรงกันช่วยแรงกันผู้หนึ่งอิ่วน้ำผู้หนึ่งเอาหามเกลือพี่น้องเอ้ย ก๊อกพี่น้องเอ้ยบาเป้ทางน้ำมาดานอยู่ที่นานี่ก็ได้ ไปไป เกิดถ้วยหนึ่งก็พอ โอ้ยเวลาไปตัดเอาบ่อนคือโหสารชาวต้อนเอาบ่อนหลายหลาย ตอนนี้น้องนุ่นน้องดอนเกลือเป็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย ซอยกัน เป็ดคนยังได้จักโตโจรจับเอาอีบ่มื้อนี้นะ บ่นับมันนุ่นนุ่น
สองสี่หกแปด
บ่
สิบสิบสองเอ้า อืม
หาซ้ายสามโต
อ้าว
เบิ่งดูหาข้อนะดอนไปเบิ่งดูหาข้อนะไปซ่องเบิ่ง
นี่
กิ๊บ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 
หลักเอาแล้ว
อ้าว
โจรมาขโมยแล้ว
พี่พี่ทางก้นทางล่างก่อนพี่
เจ๊นี่
กิ๊บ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 
เอาเลยซองโจ
เป็ดก็เลี้ยงมาธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบ่ได้เกลือโหอาหารเด้อเป็ดปลาเป๊กก็ได้เขาเลยสองโตเด้กิ๊บกุ๊กกุ๊กกิ๊บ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 กุ๊กกุ๊ก
ไม่เห็นซองโตนะ
กิ๊บกิ๊บกุ๊กกุ๊กก็ว่าสิห้องใกล้สิห้องเป็ดกันเด้อเนาะ
ไก่ก็มา
กุ๊ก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 ไก่กับหมาเลยพี่น้องเอ้ย
ซองโตนะคะหลักเลย
อ้าวเป็ดมีโคบสรุปแล้วนี่นะ
หลักอะไร
ไหนล่อบ้าหลักเป็ดเขากินนี่
อย่านับสิบสามโตนะ
อืมว้าวไป
แล้วไม่
สิบห้าคนหนักคนนั้นนอนเนาะ
อันนี้เขาหลักเร็วไม่เห็นสองโต
ก็มีเห็นสองโตเนาะสองสี่หกแปดเป็ดผู้เป็ดผู้ตัวสีขาวนั่น
เออ
ไปสิเหรอวะ
แม่
อ่า เออเป็ดบักง่ายตัวนั้นน่ะ ตายเด้พี่น้องเอ้ย
ไปหากินเนอะ
เป็ดผู้มีจ้าเขียนทั้งได้
เนาะย่ามันไปหากินบ่ห้องด้วยนุ่น
ห้องดูก่อน
กิ๊บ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  ตายเด้พี่น้องเอ้ย ไก่นั่นน่ะ ออกมามีฮอดสิเหรอออกมาเกิดเมื่อวานนี่ก็เห็นอยู่คนนับอยู่สิบห้าโตยังมีเห็นซองมีเห็นตัวเป็ดตัวผู้นั่นผู้ขาวน่ะ
โตบักไง
อืม หมาเราแบ่หาวนะ ถ้าเหลือต้นโออิชิจะง่ายบ่นุ่นไปเบิ่งปะ
ไงแล้วแต่อันนั้น
ไปเบิ่งไปดอนปะนุ่นไปเบิ่ง
สายกี่
ตาพี่น้องต้นมะฮุ่งบาเป้อยู่นี่ก็เป็นมาอีกแล้วสองกกเลนกัน อยู่ทางนั้นก็แห้งลายพี่น้องอยู่ทางนั้นนะ นี่ นี่ โดกโดกพี่น้องไอ้นี่ ออกมาให้มาหนายามแรงมานี่กับพี่น้องไง กิ๊บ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 กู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  เกิดเป็ดคอยไปซื้อเลยได้นุ่นเลย ฮัลโหลห้าวทั้งเลย อากอย มันคือเป็นนะนี่ แม่นยังกินมัน ไปห้าวด้วยนุ่นห้าวไปเบิ้งดูโซนพักมีแต่หญ้าอ้อเมดนะมันเห็นนะเออก็ทางนั้นเนาะ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่เท่าเอ้ย เอา
เตะอันนี้
<laughs> ผักผักผักหอม ผักหอมเอาดอกนี่อันนี้ผักผักเปอร์ก็ผักเส้นมานี่นะ
พักเซน
อืมผักเส้น
เอาไปเอ็ดส้มก็ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยต้นโออีซี
แย่ง่ายเลยจนโอ้โหพี่น้องเอ้ย
เนาะ ฟ้าโทโมพี่น้องน้องนุ่นเป็นเป็นผู้ปลูกอ้าวกกตัวน่าฮักเลย
นี่
ป้าตัดสิได้พี่น้องอุตส่าห์ทนุถนอมย่างดีใส่ขี้เป็ดขี้หมูขี้โง่ซัมมาปีจุดท้ายถึกหัวควายเข้ามาทับลาย
หมดเลย
เนาะ
นี่กำลังปง
อ่าพี่น้องเอ้ยมาถึงนี่บ่าวเป้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องเป้ก็ขอมกขอบใจอ้ายเอ้ยเมิดสุขุสุคนที่ฮักแปง ที่ฮักแพงบ่าวเป้เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งโฆษณาให้บ่าวเป้เป้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องสบายด
สีบายดี
อยู่ดีมีแหงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องปีใหม่ก็สิก้าวมาฮอดแล้วก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแหงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทว่าไปทางอื่นทางไกลก็ขอให้มีผู้ฮักผู้แบ่งขอให้ผู้แบ่งปันเฮ้อเด้อการขับขี่จราจรก็ขอให้ระมัดระวังปีใหม่นี่ก็ได้พี่น้อง พูนดอนเป็ดคอยผู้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  ป้าไก่ลี
ลองโถ
สองโตผู้อยู่แต่ห้อยผู้น่าพี่น้องเอ้ยผู้
ไปไก่อีหลี
ป้าโพดโผมังโมมักแต่
ย่างเป้งเป๊ะเป้งเป๊ะมา
เอาเก็บไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย